กี้โอเด้ง
คนในสตูนี่เนื่องเนื่องกันทั้ง
เออ คราวที่แล้วเขาเขียน
โย่
นะครับผม
แต่หนูว่า
สวัสดีครับชาว FPSThailand ทุกท่านครับ
โอเค
วันนี้บ้านพี่แว่น
กี้โอเด้ง
เราตีแม่งทุกคน
คึกคักคนเยอะ นะ
อะไรก็พี่
พี่แว่นจะมาพาเจ๊งสองอันติด
ตอนแรกจริงชัวร์ของ
นี่ถ้าเกิดพี่แว่น stream จูเนียร์ก็จะ
นะฮะนั่นก็คือจะพาเจ๊งกล่องแพลตินัม
แล้วก็แบบพูดอะไรก็ได้แล้วก็แบบ
มีพูดว่าอะไรจริง
มิถุนายน
จริงจังเลย
นะฮะเพื่อที่จะเอาตังค์
แล้วก็
หลุดโลกมาก
มอเหรอมี
พี่แว่นต้องการตังค์เก้าเอ็มไปซื้อ
ๆเอาไม่อยู่
ตอนเนี้ยพี่หมดละ
โบนี่บวกห้าแล้วก็จะตีบวกแปดโบนี่
อ่ะ แล้วก็ไล่เรียงมาจนถึงไม้หวะลูกอม
จิมเธอ
เดี๋ยวให้ดูบวกแปดโบนี่ครับ
นะจากน้องนิวเอสบอสนะฮะน้อง
ออมสินค่ะ
ตอนนี้เป็นบวกเจ็ดอยู่พี่แว่นตีบวกเจ็ดติดเอง
บอสขอบคุณมากครับแล้วก็ขอบคุณ
ก็ใช้เซเนเซอร์
ครับ
หญิงเซ็กซี่จากมาตินนะครับ
ไปไหนละ
อุ้ยเหมือนดูงานแข่ง
คนเดิมแล้วก็ไม้หวานแก้วจากน้องซีนะครับขอบคุณมากครับผมน้องซี
นี่ครับ บวกเจ็ดอยู่ ฮะ
บ้านนี้นี่ใช้เสียงหากินปะครับเนี่ย
พี่แว่นจะหวด
เสียงปรบมือจากลูกแล้วก็จุดนะครับ
จะหวดนะฮะ แต่ก่อนจะหวดต้องไปอะไรนะไปเปิด
ขอบคุณหนึ่งลูกอมนะจากฮาซาสิบสี่บวกห้ากับเวอร์บวก
อ่าเดี๋ยวเปิดเครื่องดูดฝุ่นอีกอันแล้วกัน
วุ่นวายมากเลย
ห้า
แพลตินัมเนี่ยแปดร้อยบาทเนี่ย
สำหรับฮาซาเนี่ยพี่
มันได้ตังค์เลยสามล้านครับ
เลือกให้ดู
แล้วก็มาลุ้นนักเตะ
พี่โคแทนด่าพี่โค
เฮ้ย เดี๋ยวแต่ลุ้นนักเตะมันมันต้องขายของ
ยิงเยอะๆนะวันนี้เจ็ด
ขายนักเตะไง ใช่ปะ ไม่เป็นไร
พี่โคบอกว่ายิงให้เยอะนะวันนี้เจ็ดสิบห้าเฮิร์ตถ้าใคร
ปึ๊บ
เอา
แพ้
อ่ะ
เงินก็ซื้อเงินดิไม่เลือกยาก
ไม่เขาพูดอย่างนี้จริงหรอกไม่ไม่เห็นจะมีใครเลย
คือซื้อไปแล้วไง ซื้อแพลตินัมไปละ
เอ้าแพทินัมแปดร้อยนะ
เอ้า อ่า ได้ตังค์
ก็ได้สามล้านต้องลุ้นอีกสิบเจ็ดล้าน
พี่ก็ไปเชื่อเขา
เอ้ย ได้สามล้านกดเว้ย
เออไม่ใช่ห้องวะห้องบักปะวะ
เอ้ยระดับนั้น
หรือว่า
สามล้าน สามล้านกด สามล้าน
พี่แม่ไม่ได้สตรีม
มันต้องได้อยู่แล้ว
เฮ้ย
lucky box ห้าอัน ได้มาเหมือนกัน ปรากฏว่าผมได้การ์ดเวิร์เบส
ไอ้สัตว์เมื่อกี้จินบอกสิบสองสามใช่ปะ
อุ้ย สามแสน
ตอนเนี้ย สิบสามแปดนะ
แล้วมันมีการ์ดอีกสามใบ อุ้ยจ้า top ร้อยศูนย์เก้า ไม่ตอเลสก็อิบบา อุ้ยจ้า ศูนย์เก้า top สามสิบ
ฮัลโหลเอ้ย
อุ้ยจ้า ศูนย์เก้า top ร้อย
ถ้าเกิดมีเสียงอะไรหายใจเข้าหนักๆเนี่ยบอกพี่ด้วยนะครับ
โห
อืมเอาไปเก็บเลเวล
พี่พี่พี่โฟดูวินนี้
เบเดอร์
อะไร อันนี้สำคัญกว่าเคาน์เตอร์อีกที่กูดูอยู่เนี่ย
มา
top ร้อยศูนย์เก้าต้องอิบบาครับ
สวัสดี user ทุกคนก่อนครับสวัสดี user สามร้อยสิบหก
เดี๋ยวอีกเมนหนึ่งไม่เป็นไรเจนนี่
อาอันเล็กมา
คนนะฮะแล้วก็
ถ้าเกิดรู้สึกตอนนี้
ว่ะเปิดอืมร็อบบี้
น่า
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินปะอันนี้มันดีขึ้นปะ
คีน เหลือเหลือเหรอ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
ฟังเสียงหายใจหาย
ที่จริงคีรอปกติคีรอสมั้งเนี่ย
เดี๋ยวดูวินสิบสามแปด
top สามสิบ
ไม่ใช่ หูเลย
เบสแบบไม่ได้เลือกเนี่ย มันมันเรียงตามราคาใช่ไหม
อ่า ดีขึ้นนะโอเค
แต่มันมี เอ็ก ไอ มาเกี่ยวข้องด้วยนะพี่
นั่นน่ะดิ เอ็ก ไอ มา
ไป
ฟรานเชสโก ตอตติศูนย์เก้า
อ่ะ
เจ้าชายหมาป่า
เดี๋ยวพูดถึงฮาซาก่อนนะครับ
อย่างละสามใบครับ
ขอพูดถึงฮาซาว่าเป็น
อียู ตอนนี้ตัวที่แพงสุดก็ยังคงเป็นดีเย่ด็อกบา
คือจริงๆแล้วเนี่ยฮาซานะฮะก็
ดวงพี่แว่นนะจูมาก
มันเป็นสิบสี่เนี่ยมันบวกขึ้นมาห้า
กดด็อกบาไว้ท้ายสุด เช็คก่อน
นะครับผม
ปึ๊บ
สำหรับฮาซานะฮะก็พอบวกห้าปุ๊บนะครับ เวิร์บวกห้าเหมือนกัน
จงดูกู
เวิร์บวกห้าเหมือนกัน
นานี่วะนานี่
นานนี่
พี่โพได้แล้วพี่โพ
ไม่ได้ใกล้
คือเอาง่ายนะเอาง่ายนะครับ
เปิดอีก อึ๊บ พว
พี่ดูวินนี้เราดูวินนี้ก่อน
เวิร์เนี่ยมันดีกว่าทุกอย่าง
เคเดล่า เคเดล่า
เวิร์มันดีกว่าดี
พี่ดูก่อนขอร้องขอร้อง
ปึ๊บ
กว่าทุกอย่างยกเว้นแข็งแกร่งแต่ถามหน่อยฮะ
จริงพี่ดู
โบซิงวาว่ะโจไซโบซิงวา
ฮาซาเนี่ย ด้วยรูปร่างแบบเนี้ยนะครับ ด้วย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 รูปร่างแบบเนี้ย
top ห้าสิบ
ดูสกอร์มาไงมัน
พี่มองว่าฮาซาเนี่ย
สีหัวเลย
top ห้าสิบ
มันจะไม่ได้ตอบโจทย์เรื่องการเบียดหรือการเข้ามาปั่นอยู่แล้วนะครับ
แล้วใครมาติ้งแถวนี้เนี่ย
แต่พี่มองว่าถ้าจะเอามาลากเลื้อยหรือฉุดกระชากลากถูตรงกลางเท้า
เดี๋ยวนะ top ห้าสิบ ไม่เป็นไรครับ
แม่วันนี้ทำ
คือฮาซามันเป็นสายปีกนะครับแล้วก็
ใบแรกพี่แว่นขอกด
ตีสโมฮอค
ปั่นไกลดีมาก
เออขอกดเป็นด็อกบาร์แล้วกัน
นะฮะก็จะเลื้อย คือต้องยกให้ในในในเรื่องของการเล่นริมเส้นหรือว่า
อินเนสตาว่ะ
แล้วหนึ่งหัว
L แอล ดับเบิลยู ต่างๆเนี่ยคือเข้ามาปั่นได้นะครับตัด
สี่ล้านห้า
สองหัว
เข้ามาปั่น
เปิด
สอง
ได้
อีกอึ๊บ
หัว
เข้ามาเล่นกลางเกมได้
สี่หัวคืออะไร
ปีเก้สิบเอ็ดล้าน
นะครับ ลากเลื้อยนี่งูป่ะพี่อาร์
ถ้าขายเนี่ยได้ตังค์ละตอนเนี้ย
เออได้ละ
ตอนนี้คือได้ตอนแรกว่าจะซื้อ
หนึ่งร้อยนะคะ
เสียงมัน
ซื้ออะไรนะ
เนี่ยยังไม่รวม top สามสิบถ้าพี่ไม่ซวยเกินยี่สิบล้านอะ
จอยกลุ่มยู
เออ
ไม่แพ้
คืออะไรส่งซ่องร้านที่หลังเลยครับ
แล้วใบสุดท้ายครับพี่แว่น
อ่าฉลามช็อป ดอท คอมนะฮะ
ฮะ
เอาไปไหนละ
สวัสดีน้องแฟรงค์ด้วยนะสวัสดีน้องดีเจหัวเห็ดด้วยด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีน้อง
เอาไปไหนละ เฮ้ย
อะไร
ชาตินี้
ก๊อฟนะฮะ
พี่
น้องก๊อฟเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็น
มันเหลืออีกอันนึงอ่ะ
นั่นไงข้างบนไง
โอ้ยตกใจเลย
เรียกว่าเป็นทอมเป็นทอมนะ
ใบสุดท้ายเอาด็อกบาร์ออก
แต่งตัวทำตัวเป็นผู้ชายเหมือนกันแหละนะครับ
ด็อกบาร์ใส่
เข้าไปห้องน้องก๊อฟเนี่ย
ปึ๊บมา
แนนขาสั้นเหรอ
ด็อกบาร์มาแน่นอน
คนที่รู้น้องก๊อฟว่าชอบนะฮะจริงๆพี่
แนนขาสั้น
อุ้ยเหี้ยหน่อยเออวะเฮ้ย
รู้ว่า พอดูปุ๊บ
เฮ้ยมันอยู่ที่ top สามสิบ
อ่าเนี่ย
มันต้องอย่างนี้เลยเว้ย
top สามสิบ
เออจิมเมสัน
มันต้องอย่างเงี้ยเสียงมันถึงจะ perfect นะครับ
เฮ้ยเจอไอ้สแนปใต้อีกแล้วอ่ะ
อย่างเงี้ย perfect แน่นอน
เอ้ยอย่างอย่างแม่นน่ะ
เสียงแปลกเนี่ยคือ
อะไรวันนั้น
top
มันแปลก
เราโดน
ด้วยความ
สามสิบ
ใช่แต่มันแม่นจริง
แปลกของมันเองหรือ
เธอ
กดครับ
ว่า
ที่พี่ต้าด่านะ
อินเนต้าสองใบว่ะ
เอางี้ไหมใส่ใส่หูฟังแล้วกัน
ลามอส
กดอีก
ขอบคุณนะขอบคุณหนึ่งปรบมือนะฮะจาก
โอ้โห
ไอ แอล แอล ไอ เอฟ
กดอีก
แล้วก็ขอบคุณหนึ่งเซ็กซี่
โอ้
อ่ะเกินยี่สิบแล้ว
นะฮะจากทอมเมรี่ขอบคุณหนึ่งจากน้องซีนะครับ
เกินเกินเกินได้ตังค์ละเดี๋ยวก่อนนะ
นะฮะน้องอันนานะครับชื่อเขาคือ
แต่
โอ
ชื่อน้อง
มันดวงพี่แว่นแม่งจู่โคตรอ่ะ
้
แล้วก็ขอบคุณนะฮะหนึ่งปรบมือจากศูนย์แปดอีมาเมื่อไหร่
ที่จริงดวงมันมาดีตอน top ห้าสิบไง ขายก่อนครับ
ศูนย์แปด อี มาเมื่อไหร่พี่ว่าน่าจะเดาไว้นะน่าจะอีกสักเดือน
มันมีตังค์สามล้านครับ
นะครับไม่ไม่น่าจะเกินสิงหาสิงหาน่าจะเริ่มมีข่าวแล้วมาแล้วว่าน่าจะเข้ามานะครับ
โอ้จริงโคตรแหลกเลยว่ะ
เดี๋ยว
จริง
แล้วก็รวมไปถึง
ดู
ดูดิ
อืม
พี่แว่นอยากได้ตังค์
ดีพีเอส
ขอบคุณหนึ่งปรบมือจาก
ห้าล้านอ่ะ
ใช้ไม่แพงใช้ดี
โทอินวันหนึ่งปรบมือจากเบนเซม่า
พีไอสี่ร้อยห้าสิบ
ดูแพ็คตังค์ก่อน
เวิลด์นะครับผมรีวิวใช่ไหม
เมาส์สองแปด
แล้วก็ขอบคุณสิบเซ็กซี่นะฮะจากทางแพนด้าวาวิกนะครับ
อ๋อต้องให้เติมเงินเดี๋ยวก่อนนะ
ก็สวัสดีแพนด้า
พี่โทรเมาส์อะไร
มีตังค์เท่าไหร่เนี่ย
วาวิกด้วยนะฮะแล้วก็ขอบคุณสิบไม้หวานจากน้องอยู่ด้วยนะฮะ
เข้าหนึ่งจุดห้า
โอ้โหขอบคุณ
ดีพีไอสี่ร้อยหนึ่ง
หัวร้อนละ
มาก
ห้า
มีตังค์สองร้อยเชียว
ไม่ช้าไปหรอวะ
อ่ะสวัสดีน้องแพนด้าด้วยนะครับ
เท่าไหร่ห้าหมื่น
ไม่โหลด
เติมเติมแป๊บนึงแป๊บนึงพี่จะหวดโบนี่
โอ้เสียงหล่อหมายเลขแปด
เดี๋ยวอ่าน
เอ่อ
เดี๋ยวก่อนคือ
ไม่ซ้อมอ่ะพักหนึ่งวัน
ฮัลโหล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 
อืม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 
โอ้แม่งเป็นคลื่นเลยว่ะ
พี่ปรับให้มันเป็นเจ็ดสิบห้าเฮิร์ตซ์ยัง
พี่จะหวดโบนี่ให้ได้
ฮะ
ปรับแล้ว
อ่ะ
พี่ปรับรอนออปชั่นยัง
อ๋อปรับ option
แป๊บนึงนะครับ
โอ้โห
พี่พันยี่สิบสี่ยัง
อุ๊ยโหบ้านอย่างนี้วุ่นวายมากเลย
อ่ะพี่พี่เอาไปไหนไปเริ่มมานะ
พี่โคทันยี่สี่อ่ะนะ
มายังไงตังอ่ะ
ทันทันนะ รันออปชั่นเจ็ด
เออ
ใช่ใช่
อ่าพูดถึงเอเดนฮาซาก่อน
เติมโอ้มือถือกู
คือฮาซาเนี่ยถ้าเกิดเทียบกันแล้วเนี่ยยังไงเวิร์มันก็เด็ดกว่านะครับแต่แต่ถามว่าตัวไหนแพงกว่ากัน
มาแล้วครับมาแล้ว เติมเงินผ่านแอป
เวิร์จะแพงกว่าตัวไหนคุ้มกว่ากันสิบสี่คุ้มกว่านะครับ
นี่มาละ
เนี่ยแหละคือคือข้อได้เปรียบเสียเปรียบของของฮาซาทั้งสองปีนะฮะก็ต้องลองเลือกกันดูแล้วกันแต่พี่มองว่าถ้าเกิดเป็นพี่
เอแล้วแหละไอ้สัส
ถ้าเป็นพี่เองเนี่ยพี่จะใช้แค่สิบสี่บวกห้านะครับ
หัวร้อนว่ะตอนนี้
ส่วนแจ็คสันมาร์ติเนสเนี่ยนะครับพี่อยากจะบอกว่าข้อดีของแจ็คสันมาร์ติเนสนะครับมันเป็นเรื่องของไอ
เต้นเก่งพี่ตัวเนี้ย
ไมเคิลไมเคิลแจ็คสัน
อันนั้นมันเอออันนั้นมันไมเคิลแจ็คสันอืม
ไหนไหนไหนตังมาตังมา
สอดแทรกกันเข้ามานะครับผมเล่น
ว่าบีปะวะ
ตังมาเอ้าไม่ใช่อ่า
สวมเล่นจากทางบ้านนะครับ
item
อืม
หัวร้อนหัวร้อน
ทำไมแหลกๆ
โอ้
ปึ๊บใช่
โห
นี่
เออว่ะทำไมแหลกๆวะ
ขอโทษครับขอโทษ
พี่โค stream เหรอ
ไม่ใช่เล่นกับน้องจีน
เฮ้ยทำไม
แทน
มันแหลกเหรอคนอื่นแหลกปะสวัสดี user สามร้อยสามสิบทุยสามร้อยห้าสิบเจ็ดคนด้วยนะครับ
ไม่ไหน
เดี๋ยว
สวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะต่อกันเลยดีกว่าขอบคุณปรบมือจากอีบาสิบเอ็ดแล้วก็เดี๋ยวย้อนกลับไปรีวิวเรื่องเบนเซม่าก่อนนะครับ
เดี๋ยว ทำไมสิบล้านสองใบวะ
ก็ยังไม่หายไปจริง
ทำไมสิบล้านสองใบ
พี่จะบอกว่าเบนเซม่าเนี่ยนะครับเบนเซม่าเวิลด์นะฮะเบนเซม่าเวิลด์
พี่ไม่ชินกับเจ็ดห้า
อ๋อมันหนึ่งบวกหนึ่งแพ็คหนึ่งบวกหนึ่ง
เบนเซม่าเวิลด์เนี่ยจะเป็น จะเป็นกองหน้าตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะ
เป็นยี่สิบเอ็ม โอ้
ค่อนข้างจะโดดเด่นเรื่องความคล่องนะครับ
โอ้ มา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 
คือมันเป็นตัวที่มีความคล่องตัวค่อนข้างสูงนะครับผมหาช่องดี มีความเร็วพอประมาณนะฮะก็คือถ้าเกิดเทียบที่บวกหนึ่งเนี่ยความเร็วให้ที่แปดสิบกลาง
โบนี่อยู่ไหน วันนี้จะสังหารพี่แว่นไม่เคยตีบวกแปดติด
โอ้แล้วเพื่อน
นะครับเป็นกองหน้าที่มีรูปร่างสาตาดีเท้าแปดสิบเอ็ดนะ
ไปไหนแล้วโบนี่เนี่ยกูหัวร้อนนี่เลื่อนไปหมดนี่สมาธิสมาธิไม่มี
หนึ่งสอง
ควบคุม
เลย
เก้าเอ
บอลแปดสิบเอ็ดก็คือบอลบอลอยู่กับเท้าง่ายคือไม่ค่อยหลุดเท้านะครับผมสำหรับบอลเวลาไป
อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ
น่าจะเอ็ม
เวลาเลี้ยงบอล
เอ็มน่าจะเอ็ม เอ็ม
นะฮะแล้วก็
ปึ๊บปึ๊บ
มีความแข็งแกร่งเจ็ดสิบเอ็ด
ไม่ประตู
เฮ้ย
ก็คือกลางๆไปทางน้อยอยู่
ต้องเอแล้วเพราะว่าเมื่อกี้จินดันลงเอไปมันไม่มี
นะฮะ คือเบนเซม่ามันเน้นเรื่องความคล่องแล้วก็เข้าเข้าเข้าฮอตค่อนข้างดีนะครับมีครบ
ซื้อ โบนี่พี่ไปไหนเนี่ยบวกเจ็ดบวกเจ็ด
อันนั้นคือข้อดีของเขานะครับเพราะว่ามีพลังแฝง
จินให้มัน หนึ่งเก็บสี่ให้เขา
try to be offside trap แล้วก็
เฮ้ย
finish shot นะครับ
เอเอลงไป
โอ้โหอยู่นี่
เอ้ยขอบคุณนะฮะเดี๋ยวก่อนจะขอบคุณใครก่อนดีวะเนี่ย
แทนลงห้าสิบครับแทน
ขอบคุณแมวก่อนแล้วกันนะฮะขอบคุณ
มา
สุดๆเหรอ
น้องแมวนะครับสองแมวทุยขอบคุณน้องสเปอร์สำหรับสองแมวนะครับขอบคุณครับ
อยู่ในบอมพี่ในบอม
จัดการนักเตะระดับครับ
สเปอร์จะเลเวลสี่ใช่ไหมฮะ
พี่แว่นมีปีโล่ที่พร้อมบวกแต่ปีโล่พี่แว่นเอาใช้
คือรู้สัตว์
แล้วก็ขอบคุณห้าเซ็กซี่จากน้องจู่นะครับแล้วทีนี้
ซาตาครูซ
เอาไว้พี่จะไม่เขา
น้องจู่กูมาส่งเซ็กซี่ให้ครับ
<laughs> แมนกาล่าแมนกาล่า
มาอีกห้าเซ็กซี่จากน้องแพนด้า อ่ะต้องการต้องการสิบไว้หวานนะครับต้องการสิบกล่องใหม่คุ้มไหมพี่ว่าไม่ค่อยคุ้มนะครับ
โบนัส
มันจะลงให้
การอัปเกรดสูง
ก็ตอนนี้จะเป็น
อัด
สิบเซ็กซี่
ปกติเขามีอะไรบ้างแบบสูตร
บวกแปดแล้วนะ
เออ
มีแต่ใจกับดวงไง ถ้าสูตรผมเนี่ย
ใจนี่กูมีมาตั้งแต่เกมเปิดแล้ว
ถ้าสูตรผมที่เคยตีติดนะ
บีมาพี่โอ้โหจินหัวแตก
ตีให้น้องในห้องติดเนี่ยนะครับก็จะมี
เค บีบี
ซื้อสามบวกหนึ่งมาสองชุดตัวหาก็ได้เป็นสามบวกหนึ่ง
ทรีบีทรีบี
แล้วก็ตีให้แม่งแตกอ่ะ
พี่จินโดนยิงหัวแกโดดเข้าห้อง
แล้วก็
อืมแล้วก็ออกเข้าใหม่
แล้วก็ ปึ๊บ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 เข้าใหม่คือหน้าเลือกตัวละคร
แม่งกูด่าพ่อบอกให้กูไปดูเอแล้วมึงอย่างเงี้ยนะ
ตอนนั้นผมชน ตอนนั้นผมชนเก้าครั้ง
ชนเก้าครั้งแล้วติ
ไอ้ครั้งที่เก้าคือกดค้างไว้เลยพอแปดปุ๊บใช่ป่ะครั้งที่เก้ากดค้างไว้เลยแล้วปล่อยครั้งที่เก้าปุ๊บปล่อยระเบิด
Sorry bye
เออวันนี้พี่แว่นตีบวกเจ็ดติดก็คือไม่ไม่สนใจที่อะไรเลยเข้ามาแล้วตีเข้ามาแล้วตี
แตก วันนั้นวันนั้นตีของใครวะ
I am so sorry
มินเนี่ยนป่าวะบวกแปดไอ้บวกแปดในเฮโลหรือเปล่าวะมินเนี่ยนหรือใครวะสักคนหนึ่งนะครับโบนี่แตกแล้วยังบวกเจ็ดโบนี่นะครับอ๋อของเฟิร์สดิของเฟิร์สเออใช่ใช่ใช่ของเฟิร์สที่เฟิร์สอุตส่าห์มารอถามพี่แว่นว่าจะเอาไหมนะครับ
จักจี้หัวใจ
เคยตีแต่ของคนอื่น
ใช่เคยตี
ของพี่แว่นเคยตีคือโจฮาร์ดครับ
ตัวพี่เองก็ยังไม่เคยตีของตัวเองเลยนะครับผม
มาอีกดีไหม
โจฮาร์ดบวกแปด
สวัสดีโจ๊กเกอร์ด้วยนะครับแล้วก็สวัสดี user ทุกคนนะฮะสามร้อยแปดสิบคนนะครับวันนี้ต้องใส่หูฟังเพราะว่าอยู่ด้านล่างนะครับมีผู้คนมากมาย
สูตร สูตรไหนดีวะเดี๋ยวก่อนนะ
อ่ะเสียงพี่ไม่เข้าเลยใช่ไหม
โอ้โหห้าทุ่มเป๊ะฮะ
ไม่เข้าเลยใช่ไหมเสียง
ส
ไม่เข้าของใครใหมู่นะ
ตร
ไม่เข้าแล้วนะ
เคลียร์เอาเนี่ยเคลียร์
สูตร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 
เปล่ารู้ไว้จะได้
มีตังไปเลยไปเลยไป
อ๋อจะได้แบบไม่มีอันนี้ฮะ
ฮะซื้อเหรอ
มันเพื่อนมันมีเติมสอง
โอเคฝันดีน้องฟิลแล้วก็น้องฟุกฝากฝากฝันดีน้องฟุกด้วยนะครับน้องฟิล
อ้าวแล้วกูไม่ได้ซื้อมา
นึกสูตรไม่ออกครับ
น้องฟิลแล้วก็น้องฟุกนะฮะฝากฝันดีน้องฟุกแล้วก็น้องฟิลนะครับ
ขอชนห้าครั้งพอแล้วกันมาพี่แว่นเลือกละห้าครั้ง
พรุ่งนี้ท่านก็กลับนอนแล้ว โอเคฝันดีครับฝันดีครับ
ห้าครั้งแล้วปล่อยเปิด
แนะนำเดี๋ยวก่อนตอนนี้ไม่มีใครช่วย
จัดการ
ต้อง
พี่เลยครับ
ให้ติดแล้ว
ตันดิ
มีมัน
เอาขอแค่ห้า
เปิด
ห้าห้าห้าไม่หวาน
วนห้าครั้งวนวน
ตรงนี้ตอนนี้นะครับไม่แก้อยากจะได้เซ็กซี่
หนึ่ง วนห้าครั้ง เลขมาแล้วสอง
หมดจริงอะไรจริง
สามสี่ห้าอัปเกรดครับ
พี่หายไปแล้ว
ชนห้าครั้ง
มันไปเอเหรอ
หนึ่ง
กลางเคลียร์กลางเคลียร์
สองสามสี่ห้าติดไหม
เป็นไงล่ะพี่บอกแล้วของดีเนี่ย
โอ้
ไอสัตว์กูก็นึกว่ามาท่อ
ขอบคุณด้วยนะ
เสียงถอนหายใจเมื่อกี้รู้เลย
ทำไมมันไม่เด้งวะพี่บวกแปดของพี่เนี่ยอือหือ
ใช้คำว่าเฮ้อ
เงียบกริบไปเลย
กิบเลยว่ะบวกแปด
เอ
มันสำเร็จสูงนะเว้ย
พี่มัน
เจ็ดอะไรพี่เจ็ดห้า
นะ
เจ็ดห้า
พี่ว่าเจ็ดบวกเจ็ดมันก็แตกอยู่ดีอะพี่
อ้าวพูดจาเนี่ยตำนานคีรอส
ไอ้ซัด อินเนต้าเนี่ย สิบ เอ็ม มึงอย่าอยู่เลยซัด
<laughs> แม่งร้อนแล้วว่ะ
อัปเกรด
มีคนหัวร้อนอยู่ข้างหลังครับขอบคุณหนึ่งปรบมือนะฮะจากเบสเซมาสิบสี่บวกหกกับเวิร์
นี่เราจะไม่ยอมกันจริงๆใช่ไหมแทนตอนนี้ไม่ต้องคุย
ว่าติดด้วยบวกสองอินเนสต้า
บวกห้า เอาจริงนะนะครับคือถ้าใจพี่เนี่ยพี่
แทน
ฮะ
ชอบเวิร์มากกว่านะครับเวิร์มันจะดูพุ่งพรวดพรวดมากกว่าและอย่างหนึ่ง
ขอบคุณเจนมาก
ทางบีเหรอ
คือเรา
ว่าไม่บีก็เอแหะเออนั่นแหละขึ้นห้องมาก็ได้
คือเราคือเราไม่ต้องมานั่งกังวลด้วยว่าโอ้
พี่เดี๋ยวจะถึงแฟลตพี่เดี๋ยวพี่คว่ำรถจิ้มแฟลต
โอ้โห
คือเราไม่ต้องมานั่งกังวลด้วยนะครับว่า โอ้
จิมแฟดจิมแฟดพี่ระวังจิมแฟดละ
อะไรของมึง
ทีมขวาใกล้ทีม
ช่วยพี่หน่อยโอเค เอ้า
โทษว่ะ
อ่ะ
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวเฮ้ยใต้ท่อใต้ท่อแล้ว
มาแล้วแฮน เฮ้ย โอ้โห
เอ็ม พีเค
เฮียมันขับเข้า
ว่ะ
กุลกุลสิบสี่บวกหกแม่งเลย
เราไม่ต้องมานั่งกังวลด้วยว่า patch ไหนนะครับ patch ไหนที่สิบสี่มันจะลด
พอพี่แว่นมีกุลบวก บวกแปดอยู่แล้ว
ได้เป็น
มันจะบวกมัน
ไอ้
สลับเอง
จะเพิ่มมันจะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
สัตว์อย่าอยู่เลย
คือใจพี่เนี่ยแค่คิดว่าใช้
กุลไปไหนวะ
ใช้เวิร์อ่ะมันดูมันดูมั่นใจมากกว่านะครับ
เจ็ดห้ามันแบบ
นี่ มีตังอยู่สิบสี่เอ็ม
ขอบคุณนะฮะขอบคุณขอบคุณแล้วทำไมไม่หวานมันถึงมาก่อนเซ็กซี่วะ
เราได้ เราจะ
กูรู้แล้ว
สัตว์
อืม
อย่าอยู่
ขอบคุณหนึ่งไม้หวานก่อนแล้วก็มาหนึ่งเซ็กซี่จากน้องมิสเตอร์ดิวนะครับ
เอ้ยพี่ไอห้าพี่ต้องซีเท่าไหร่วะหกป่ะ
เออรักจัด
ร้อยห้าสิบสี่ล้านครับกุลบวกหก
เอสสี่
สี่
สี่เหรอ
สี่ แล้วก็
เข้ามาแล้วตีเลย
ขอบคุณนะฮะหนึ่งลูกอมนะครับจากลำผาศูนย์บวกเจ็ดบวกห้า
หัวร้อนสัตว์ นานๆตีบวกไม่เหมือน บี บีเอ็ม
รีวิวจีครับพี่
ไม่พูดแอคเลย
เอ็ม เอส เอ็น บวกหนึ่ง World
ออกดิจะตี
ไอที่พี่เข้าใจเนี่ยนะครับก็คือน้องเนี่ยถามมาแบบโคตรคุ้มนะสำหรับหนึ่งลูกอมอันเดียว
ฮึบ
โอ้โห
นะครับ นะ
สามตัวกลาง
อ่ะ เนม่านะครับเมสซี่แล้วก็
คือถ้าเก็บยิงตัวนี้แม่งตายห่า
ทีม
ใครนะอีกคนหนึ่ง
ระดับ
เอ็ม เอส เอ็น
กุลกุลอัป
อ่าซัวเรสนะครับ
กินค่ะ
เกรด
ผมสามสามตัวเนี้
กินไม่ขาว
กดรัวๆกดรัวๆกดรัวๆ
ยคือที่พี่พูดก่อนนะครับ
กุลบวกหก
แล้วทำไมแฮนยิงไม่ตาย
ไปหมดดูทรงแล้วอ่ะหมดทีมแล้วดูทรงแล้ว อ่ะ
กุล
โอ้โหแล้วจริงๆแปดร้อยแปดสิบเอ็ด
สำหรับสำหรับ เอ็มเอส
แล้วกุลตัวนี้นะ
เอ็นที่เป็นเวิลด์บวกหนึ่งเนี่ยถือว่าโอเคแล้วนะครับเพราะว่าแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ย
เมื่อสองปีที่แล้วน้องเขาขายให้ตอนพี่แว่นไปงานบิ๊กเมลเทนน้องเขาขาย
บอกว่าร้อยแปดสิบเอ็ดใช่เว้ย
คือแต่ละตัวแต่ละตัวนะฮะ
กุลบวกห้าตัวนี้พี่แว่น
ยิง
ไม่ว่าจะเป็นซัวเรสเนี่ยบวกหนึ่ง
โอ้อุตส่าห์ไปช่วยแม่งไม่
แตกแล้ว
ซัวเรสบวกหนึ่งเนี่ยถือว่าถือว่าโอเคมากแล้วนะครับผมสำหรับเวิลด์
ยิงกลางเลย
โอ้โหแม่งใกล้ๆไม่ต้องเล่นเลยว่ะเจ็ดห้าเฮิร์ตอ่ะ
ส่วนเนม่าเวิลด์เนี่ยก็คือยิงได้สาม
มันกาล่าบวกเก้าแม่งเลยไหม
นะครับ แอล ดับเบิลยู
เอ้ย
ใจเย็นไม่เอาไม่เอา
อาร์ ดับเบิลยูแล้วก็เอส พี นะครับ
โอ้ยตัวเก่งเลยแมนกาล่าเนี่ย
แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องข้อง
โอ ยเจ๊ง
เฮ้ยมีตัวหนึ่งพี่ชิบหายละตายละ
เมสซี่เวิลด์เนี่ย คือเมสซี่มันคมอยู่แล้วนะครับลาคิติชสิบสี่บวกห้าดีไหมดี
อ๋อ
มีพี่พี่ชาย
ฮะที่เพิ่งพูดไปนะครับเมื่อก่อนอันนี้ว่า ลาคิติชสิบสี่เนี่ย
โอ้โห
คือมันเหมาะกับการยืนกลางลุกนะครับผมแล้วก็
ซ้ายดิ
ซีเอ็มนะครับเป็นตัวที่ยิงคมไม่ได้มีความเร็วเยอะมากแต่ครองบอลดีมากจ่ายบอลดีแล้วก็ยิงไกลดีมากยิงฟรีคิกดีด้วย
ขายก่อนขายก่อน โอ้โห
หัวแตก
ถ้ายิงฟรีคิกของเขามันจะคล้ายๆกับ มันจะคล้ายๆกับอ่าเบคแฮมนะครับ
ทำไมเป็นงี้วะ
ตัวลาคิติชเองเนี่ยคือได้
โอ้โหสไลด์ตัวนึง
ได้ชื่อว่าเขาเป็นคือเขามีสมญานาม
ออกกลางละ เอ้ยชิดชิดอยู่
โอ
หรือว่าฉายาว่าเป็นเบค้แฮมแห่ง
ชิด
ยเซ็งส
โครเอเชียนะคัรับสวัสดีโอพีซันกุ
ตว์
แล้วถามว่าเอ็มเพอร์เลอร์เมื่อไหร่
มอเฟิร์นด้วยนะครับ ทำไมเราคุ้นชื่อซันกุคนนี้จังวะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับวันนี้พี่แว่นพอละเดี๋ยวทีมมันจะไม่เหลืออะไร
เติมหกร้อยบาทซื้ออะไรคุ้มสุดครับพี่ตอบมาก่อนนะเติมหกร้อยบาทตอนนี้พี่มองว่าซื้อเป็นเงิน
นะทีมจะไม่เหลืออะไรพี่พี่แว่นเสียกุลเสียโบนี่ไป
ซื้อเป็นเงินอ่ายี่สิบเอ็มคุ้มสุดแล้ว
เสียงสั่นหมดแล้วเนี่ย
ถ้าน้องไม่อยากเสี่ยงไม่อยาก drop อะไรไม่อยากได้นักเตะไม่อยากได้สุ่มเงินไม่อยากได้
รับไม่ได้ โอเคครับวันนี้พี่แว่นขอตัวไปก่อนขอบคุณที่ ติดตามชมพี่แว่นพาเจ๊ง สวัสดีครับ
อ่าการ์ดนักเตะไม่อยากได้จำลองลีกหาย